มาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันยั่งยืนของ อาร์ เอส พี โอ จะครอบคลุมตั้งแต่ชาวสวน ลานเท โรงสกัด โรงกลั่นไปจนถึงการแปรรูปต่างๆนะคะ สุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นจังหวัดต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืนของไทย เบื้องต้นจะมีการนำร่องในสองพื้นที่นะคะ นั่นก็คืออำเภอพนมและอำเภอท่าชนะค่ะ ปัจจุบันอำเภอพนมมีพื้นที่ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันยั่งยืนตามกรอบ อาร์ เอส พี โอ กว่า ห้าหมื่นสี่พัน ไร่ค่ะ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดเก้าเจ็ด ของพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันในอำเภอ ส่วนอำเภอท่าชนะมีพื้นที่ที่ผ่านการรับรองประมาณ สามหมื่นหกพัน ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดเก้า ของพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันในอำเภอค่ะ สำหรับภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีพื้นที่ให้ผลผลิตปาล์มน้ำมัน หนึ่งล้านสามแสนไร่ เป็นพื้นที่ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ ราว หนึ่งแสนไร่เลยค่ะ ขณะเดียวกันมีเกษตรกรที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐานนี้ สามพันหกร้อย คน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนปาล์มทองคำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สื่อแล้ว สอง ต่อ คำว่า ไอพี โอ
เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับมาตรฐานอาร์
ต้องใช้ระบบระเบียบเข้าไปให้แล้วเราจะไม่รับรองให้ท่านเข้ามาเป็นสมาชิกข้อบังคับของอินโดนีเซีย
เอสพีโอนะคะ ซึ่งพวกเขาคาดหวังว่าจะมีการเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มคุณภาพสวนปาล์มของสมาชิกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
มันมันง่ายอยู่แล้ว มันไม่ไม่มี
ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนปาล์มทองคำบอกว่า หลังจากได้รับการอบรมแล้วนะคะ ชาวสวนปาล์มสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ อย่างเช่นค่ะ จากเดิมแต่ละปีผลผลิตจะไม่เกิน สาม ตันต่อไร่ แต่ว่าหลังจากได้รับการอบรมแล้วนะคะ มีความรู้เพิ่มมากขึ้นทั้งการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต ส่งผลให้ปัจจุบันค่ะ ชาวสวนปาล์มมีผลผลิตมากกว่า สามจุดห้า ตันต่อไร่ ทั้งนี้เมื่อผลผลิตและคุณภาพดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้ราคาปาล์มน้ำมันดีขึ้นด้วยค่ะ
ดีดีขึ้นเยอะเลยขึ้นเยอะราคามันตกต่ำอยู่ ที่พีคสุดอยู่ที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นต่ำสุดแล้วต่ำสุดอยู่ที่กิโลละสองบาทฝ่าๆหน้าโรงงาน แต่พอหกสามหกสี่หกห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดบาทตอนนี้ราคาณวันนี้ อยู่ที่หกบาท นะหกบาทของสมาชิกนะถ้าไม่เป็นสมาชิกหรือเป็นชาวสวนทั่วไป ได้เพียงห้าบาทห้าบาทแปดสิบห้า
ผู้จัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนปาล์มทองคำบอกว่าการผลิตตามมาตรฐานความยั่งยืนทำให้คุณภาพปาล์มน้ำมันดีขึ้นนะคะ แต่ยอมรับว่าในการรวมกลุ่มเกษตรกรก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อยค่ะ
ยากต่อการที่ สมาชิกอะค่ะให้มารวมตัวกัน แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจว่า อาร์ เอส พี โอ คืออะไร แล้วก็ทำได้เขาทำแล้วเขาได้อะไรเป็นผลตอบแทนนะคะ อันนี้จะจะยากจะยากตอนที่ว่า อาร์ เอส พี โอ คืออะไรและต้องทำแบบไหน แล้วทำทำแล้วได้อะไรกลับมาค่ะ ตรงนี้ก็คืออันนี้ยาก ยาก ยากค่ะ
นายโจเซฟ เดครูซ ประธานกรรมการบริหารของ อาร์ เอส พี โอ บอกว่าการเข้ามาร่วมกันเป็นเครือข่ายไม่ใช่ได้เพียงการอบรมความรู้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าองค์กรจะมีการใช้ข้อมูลการผลิตปาล์มน้ำมันของสมาชิกกำหนดทิศทางในอนาคตว่าควรพัฒนาอย่างไร เพื่อให้ปาล์มน้ำมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ขยายตลาดได้กว้างขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันการสร้างความยั่งยืนให้กับการผลิต หรือว่าการผลิตที่ไม่สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม ไม่กดขี่แรงงาน เป็นเรื่องที่ประเทศผู้นำเข้าหลายประเทศให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งแนวทางดังกล่าวเป็นข้อปฏิบัติหลักของ อาร์ เอส พี โอ ค่ะ นอกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ ที่เป็นจังหวัดต้นแบบเมืองปาล์มน้ำมันยั่งยืน ยังมีอีก สี่ พื้นที่ของไทยค่ะ ที่ได้รับการรับรองจาก อาร์ เอส พี โอ ด้วยนะคะ นั่นก็คือกระบี่ ชุมพร นครศรีธรรมราช แล้วก็ตรังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ